มวยชอบล่วงหน้ามวยดีวิถีไทยศึกจิตรเมืองนนท์วันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายน 2568 เวทีมวยจิตรเมืองนนท์อตก3นนทบุรี ถ่ายทอดสดทางช่อง 8 เวลา 12:30 น.ถึงเวลา 14:30 น.วันนี้เราจะนำมาวิจารณ์ 3 คู่ครับสมาชิกไปกันเลยครับ คู่แรกซ้ายนครหจกกุ๊บกุ๊บสุทธิเป็นมวยนครปฐมอายุ 17 ปีสูง 176 เซนติเมตรเป็นมวยซ้ายฝีมือดีแต่โดนหนักๆไม่ค่อยได้มียุบมีทิ้งตัวซ้อมสกสุไหงยิมนครปฐมชกมวยมา 70 ครั้งล่าสุดแพ้น็อกยก 3 เด็ดดวงเกียรติเขาน้อยมาที่มวยดีวิถีไทยส่วนคู่ชกหนองคายเล็กเมืองศรีมาเป็นคนหนองคายอายุ 27 ปีสูง 170 เซนติเมตรเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องซ้อมเพชรชิงชัยจังหวัดตากชกมวย 100 ครั้งล่าสุดชนะคะแนนพยัคฆ์หิรันลูกเมืองเพชรมาที่มวยดีวิถีไทยมวยคู่นี้จะชกกันที่พิกัด 127 ปอนด์ครับมวยคู่นี้ออกชอบทางมวยรุ่นพี่หนองคายเล็กครับมองว่าหัวใจดวงโตกว่าฝีมือพอกันน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ครับสมาชิกชอบหนองคายเล็กเมืองศรีมาครับ
มาดูคู่ที่ 2 เด็ดดวงเกียรติเขาน้อยพบมนัชชัย CMA Academy ในพิกัด 127 ปอนด์เด็ดดวงเป็นคนสตูลอายุ 24 ปีสูง 162 เซมเป็นมวยขวา เตะขาต่อยหมัดบูสู้ดี ซ้อมเกียรติเขาน้อยสตูล ชกมวยมา 33 ครั้ง ล่าสุดชนะน็อกยก 3 ซ้ายนครหจกกุ๊บกุ๊บมาที่มวยดีวิถีไทยส่วนคู่ชกมนัชชัยเป็นมวยสามง่ามพิจิตรอายุ 29 ปีสูง 167 เซนเป็นมวยขวามวยไฟเตอร์เข่าในเหนียวใจสู้ดี ซ้อม CMA Academy เชียงใหม่ ชกมวยมา 60 กว่าครั้ง ล่าสุดชนะคะแนนกุมารดำพุ่มพันม่วงมาที่มวยดีวิถีไทยมวยคู่นี้มองว่าถ้าต้นเด็ดดวงไม่ได้นับไม่น็อกไปปลายเป็นรองเข่าในแน่สมาชิก ชอบมนัชชัย CMA Academy ไปปลายเบียดเข่าเอาอยู่ครับ
มาดูคู่เอกันเลยครับ เป็นเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตพบกับสลาวุธสอสุนันท์พิกัด 129 ปอนด์มวยคู่นี้เคยชกกันมาเมื่อปีที่แล้วเป็นทางเพชรทวีศักดิ์ชนะคะแนนมาครับ เพชรทวีศักดิ์เป็นมวยหนองบัวแดงชัยภูมิอายุ 19 ปีสูง 175 เซนเป็นมวยซ้ายฝีมือดีครบเครื่อง ซ้อมแสงมรกตชกมวยมา 80 ครั้งล่าสุดแพ้คะแนนวันเผด็จลูกสวนมาที่มวยดีวิถีไทย ส่วนสลาวุธสอสุนันท์เป็นคนสุโขทัยอายุ 21 ปีสูง 170 เซน เชิงเป็นมวยขวา มวยเข่า ซ้อมสอสุนันท์จังหวัดสุโขทัย ชกมวยมา 40 กว่าครั้งล่าสุด ชนะน็อกยก 3 สุวัฒน์เล็กทีเด็ด 99 มาที่มวยดีวิถีไทย ช่วงหลังสลาวุธฟอร์มดีขึ้นมา 3 ไฟต์ชนะมารวด วันนี้มาขอแก้มือกันอีกครั้ง มองว่าน่าจะแก้แค้นได้ สมาชิกชอบสลาวุธสอสุนันท์จะแก้มือเบียดข่าวเอาชนะไปได้ครับสมาชิก เข้าตัวถูกแต่งตัวบางทุนครับ อย่าลืมสมาชิกมาทวนกันอีกครั้ง คู่ที่ 1 ชอบหนองคายเล็กมือสีมารุ่นพี่หัวใจดีกว่าครับ คู่ที่ 2 ชอบมานะชัย CMA Academy ปลายปลายเบียดเข่าเอาชนะไปได้ครับ คู่เอกชอบสลาวุธสอสุนันท์ขอให้มาสู้อย่างเดียวจะเบียดเข่าในเอาชนะแก้มือได้ครับ สุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ